โอ๊ยแรงจังเลยโอ๊ยแรงเยอะจังเลยค่ะ โอ๊ยแรงโอ๊ยแรงเยอะจังเลยค่ะ โอ๊ยแรงเยอะจัง
โอ้
น่ารักจังเลยค่ะ
ยอ่อนโยนนะโอ้ชอบคนนี้
น่ารักมาก ฉลาดมากเลยค่ะ
ชอบคนนี้ แล้วพี่หอมได้ไหมคะ
พี่คนนี้หอมพี่คนนี้เอียงกันไม่พี่คนนี้สงสัยชอบฝรั่ง
ชอบคนนี้มากกว่า
ชอบฝรั่งชอบฝรั่งชอบฝรั่งอ๋อคนนี้ได้ด้วยเหรอคะ
คนนี้ได้ด้วย
โอ้ยเป็นมิตรกับทุกคน
น่ารัก
เอ็นดูจังเลยลูก
ใจ โอ๊ยน่ารัก
โอ้ดึงแรงดึงแรงโอ้ดึงแรง
ตอนมาลินเขาไม่ friendly แบบนี้นะเขายังแบบเป็นตัวของตัวเองอะไร
เออตอนละ ใช่ใช่
น่ารักจังโอ๊ย
อย่างเงี้ยนี่เขาแบบ สนุกละสนุกละ
โอ๊ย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 ตายแล้ว
สวัสดีครับหล่อๆสิสนุกแล้ว
โอ๊ยตายแล้ว เก่งจังเลยสวัสดีค่ะโอ๊ยน่ารักมากน่ารัก
เอียงคอเอียงคอ
ฉลาดจังจ้ะ
เนี่ยถึงขั้นอุ้มแล้ว
โอ๊ยตายแล้วโอ๊ยแข็งแรงจังเลยโอ๊ยตายแล้วโอ๊ยพี่แย่เลยโอ๊ยพี่แย่เลยพี่โดนดึงเลย
พี่
ดึง
พี่
พี่
พี่โดนดึงหล่อจังเลยดูสิ
หล่อเนาะ
หล่อโอ๊ยน่ารักจังเลย
การเล่นเปียโนในแนวพวกน้องคุณอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเขายิ้มหวานดูดิ
ดู หัวสิ หัวสวยจังเลยอ่อนโยนนะ